สวัสดีครับผมนายศรีนวลหมอยาดีเนาะผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยสิงห์นะครับประธานของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านห้วยสิงห์วันนี้ก็คือเขา ทำกิจกรรมอันนี้เกี่ยวกิจกรรมของศูนย์นะครับที่เขาติดตามมาตลอดก็คือเราจะไปดูครัวเรือนนะครับว่า กลุ่มศูนย์ของเขาได้ทำกิจกรรมอย่างพ้องประสบผลสำเร็จอย่างพ้องนะครับวันนี้ก็อยากจะป้าโมท่านไปดูว่า ศูนย์เขาได้ทำกิจกรรมได้ส่งเสริมครัวเรือนสัมมาชีพนะครับจะมีอย่างพ้องในหมู่บ้านก็ หลายๆอย่างหลายๆครัวเรือนต่างๆนะครับเกี่ยวกับ ครัวเรือนเขาทำศูนย์เขาทำสำเร็จมานะครับเนาะอยากให้หมู่ท่านติดตามผมไปดูนะครับ
นับเป็นความโชคดีของชาวชุมชนบ้านห้วยสิงห์ ที่มีทุนชุมชนที่มีคุณอเนกอนันต์ต่อวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของชาวชุมชนก็คือ ที่นี่มีแหล่งต้นน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของชาวชุมชนคือ อ่างเก็บน้ำห้วยสิงห์ รวมถึงป่าชุมชนที่อุดมสมบูรณ์บนพื้นที่กว่า700ไร่ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารแหล่งหาของป่าของชาวชุมชนตลอดทุกฤดูกาล ความอุดมสมบูรณ์ของทุนชุมชนประกอบกับความเข้มแข็งของชาวชุมชนที่นี่ จึงได้มีการรวมกลุ่มกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีหลากหลายกลุ่มกิจกรรมตามวัตถุประสงค์ที่ร่วมกันจัดตั้งขึ้น และที่สำคัญปัจจุบันได้มีการเสริมสร้างความเข้มแข็งและความเป็นปึกแผ่นจากหน่วยงาน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปงจังหวัดพะเยา
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปงนะครับ มีส่วนสนับสนุนให้ หมู่บ้านนะครับ ได้รวบรวมกองทุนต่างๆนะครับ จัดเป็น หมวดหมู่เพื่อที่จะ ดำเนินการในเรื่องของช่วยเหลือพี่น้องในเรื่องการปลดหนี้ทำหนึ่งสัญญาณครัวเรือนนะครับ โดยการจัดตั้งเป็นศูนย์ชุมชน ศูนย์กองทุนชุมชนดีเด่นนะครับ
ที่นี่ได้มีการรวมกลุ่มกันเป็นหนึ่งเดียวของกลุ่มกองทุนกิจกรรมต่างๆจากจำนวน3กลุ่ม คือกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มกองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนหรือกขคจ และกลุ่มกองทุนหมู่บ้าน โดยการจัดตั้งเป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชนสู่การเป็นต้นแบบด้านการบริหารจัดการหนี้
ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี 2560 นะครับ เพราะว่าที่เขาก่อตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนมาน่ะคือชุมชนของมันเขาประสบปัญหา เรื่องหนี้สินนะครับจุดเริ่มต้นก็คือหนี้สินนักชุมชนเนี่ยมีความเดือดร้อน เรื่องการประกอบอาชีพผลิตผลทางการเกษตรอะไรอย่างบ่ได้ขายกับราคาถูกนะครับมีปกก้าคนกลางกดราคาอย่างพ้องอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นที่เราทำ ตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนขึ้นมานะครับ
มีการประชุมคณะกรรมการกลุ่มกองทุนในหมู่บ้านทุกกลุ่ม โดยการสร้างความเข้าใจ วัตถุประสงค์ การดำเนินงานของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน เพื่อการบริหารจัดการหนี้ ภาคครัวเรือนในหมู่บ้าน ซึ่งจะส่งผลดีต่อการดำเนินงานกองทุนชุมชนเช่น การป้องกันการเกิดหนี้เสียจากการกู้ยืมเงินกองทุนชุมชนเป็นต้น ที่นี่ได้มีการสร้างแรงจูงใจในการรับสมัครครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา โดยเริ่มจากหนี้ในครัวเรือนที่มีหลายสัญญา เริ่มจากหนี้ที่มียอดชำระน้อยก่อนไปหายอดชำระหนี้ที่มีจำนวนมาก โดยให้สิทธิ์ครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการลดหนี้ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา สามารถยืมวัสดุส่งเสริมอาชีพไปบริหารจัดการเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือนได้ ในการบริหารจัดการหนี้ของศูนย์ หากครัวเรือนมียอดเงินกู้น้อยไม่เกินวงเงิน 30,000 บาท ให้ยืมเงินจากกองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หรือกองทุนกขกจ และหากมียอดเงินกู้เกิน 30,000 บาท แต่ไม่เกิน 75,000 บาท ให้กู้เงินกับกองทุนหมู่บ้าน และหากครัวเรือนมียอดเงินกู้เกิน 75,000 บาท ให้กู้ยืมจากกองทุนของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต
ก็ได้ดำเนินการมาโดยในรูปแบบของคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเนี่ยจะรวมเอากรรมการทุก กองทุนของเงินกู้นะครับ ทุกกลุ่มนะครับเข้ามาเป็นกรรมการร่วมกันเอาประธานตั้งเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่คอยแก้ปัญหาให้กับกองทุนแต่ละกองทุน อันนี้ก็คือความเป็นมาเป็นไปความประสบผลสำเร็จที่เขาทำก็คือ ทำกันมาถึงทุกวันนี้นะครับเพราะว่า ตอนนี้เขาก็ได้ทำ ขึ้นมาก็ได้ครัวเรือนปลดหนี้นะครับลดหนี้ ได้กลุ่มสร้างอาชีพนะครับครัวเรือนสัมมาชีพเนาะ ผลผลิตทางการเกษตรของเขาที่ว่ามีปัญหาราคาตกต่ำเขาก็ได้นำมาแปรรูปโดยการสนับสนุนของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน
เสร็จแล้วการบริหารทำงานของ ออมทรัพย์เจ้าใจคุณธรรม5ประการเนาะเจ้าเนาะที่บริหารงานมานี่เจ้าคือเนาะ คณะกรรมการหรือว่าสมาชิกจะต้องมีความ ซื่อสัตย์นะเจ้าเนาะความเสียสละนะเจ้าเนาะ มีความรับผิดชอบ มีความเห็นอกเห็นใจกัน มีความไว้วางใจในการทำงานซึ่งกันและกันนะเจ้าเนาะ
ตอนแรกนะครับเรื่องการปลดหนี้ปลดสินเนาะ ก็พอดีผมเนี่ย เป็นคนที่ว่าก็มีหนี้มีสินอยู่นะครับ เมียเขากู้แล้วเนาะเมียจุดประสงค์ที่เขาจะกู้ก็คือว่าเขากู้ตามความประสงค์ของเขาที่จะเอาไปใช้จ่ายนะครับ ตอนกู้มาแล้วการใช้จ่ายเขาใช้จ่ายตามจุดประสงค์ของเขาที่จะจ่ายต่อไป ตอนกู้มาแล้ว ในเมียพยายามชำระหนี้เนาะ ก็ต้องชำระหนี้ตาม กฎระเบียบของหมู่บ้านและ ตามจุดประสงค์ที่เขากู้มานั่นแหละ ก็ต้องมีเงินเพิ่มเป็น ห้องเงินสวัสดิการหรือว่าเงินดอกเบี้ยก็คิดว่าอยู่ที่ใจของคนและคนตัวเอง
ครับ
ถ้าคนมีกิเลสอยู่ก็คงพ้นนี้บ่ได้เนาะแบบว่ากิเลสบ่ใช่กิเลสเอิ้นกิเลสตัณหา
ผลผลิต100 วันเนาะเจ้าเจ้าก็มีเวลาว่างก็มาปลูกผักสวนครัวในบ้านเฮาก็เหมือนเฮามีตู้เย็นในบ้านมีตลาดสดในบ้านเฮาจี้เจ้าแล้วจากการกินแล้วก็เอาไปขายแบ่งปันเพื่อนบ้านได้จี้เจ้า
อันนั้นน้ำเนี่ยน้องนั่น
ส่วนเจ้าก็ เจ้าอันนี้เป็นน้ำยาอเนกประสงค์เจ้า
น้ำเนี่ย
จากวัตถุดิบในบ้านเฮาเหลือจากการกินเฮาก็เอามาแปรรูปเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ล้างจานล้างมือล้างถ้วยอะไรก็ได้อะเจ้า แล้วก็มีอัน N70 มีฟองมีเกลือผสม เจ้าก็มีวิธีการทำให้เหมือนกันนะเจ้าถ้าใครสนใจนะเจ้า
อ๋อตัวนี้คืออันนี้คือกลุ่มเลี้ยงสัตว์ครับที่เขาใจไอ ของศูนย์เงินทุนของศูนย์นะครับ มาให้นะครับเนาะ มาให้ ตั้งตัวเริ่มต้นนะครับอันนี้ก็ได้เอาเงินไปให้เขาไปลงทุนซื้อมาก็ มีตัวแม่ลูกครับเนาะกู้หนึ่งกับตัวแม่ลูก ก็ ส่งเสริมเขาทำกันเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มมีประมาณ10 กว่ารายนะครับเนาะที่ว่าเพิ่นทำเป็นกลุ่มกันก็ อันนี้ก็คือตัวนี้คือผมเลี้ยงมาได้2 ปีแล้วครับอันนี้ก็คือการขยายออกมาตอนนี้ก็คือได้8 ตัวแล้ว นะครับอันนี้ก็คือว่าทำให้ ชุมชนของเขา มีอาชีพเสริมขึ้นนะครับเนาะว่างจาก การทำการเกษตรตัว
กู้เงินมาทำ ซื้อแม่พันธุ์งัวนะครับมาเลี้ยง ของกองทุนออมทรัพย์ กู้มาได้ประมาณ2 ปีแล้วก็จ่ายเป็นตอนนี้ก็ได้งัวมาละ5-6 ตัวนะครับเนาะก็อยู่ดีอยู่ได้อยู่สบายอยู่ครับ
อันนี้ก็คือฐาน เรียนรู้อีกฐานหนึ่งนะครับที่ว่าเขาได้รับการส่งเสริมจากศูนย์จัดการของชุมชนนะครับเนาะโดยได้รับการสนับสนุนจาก กรม พัฒนาชุมชนนะครับก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับเอาผลิตภัณฑ์ของในชุมชนที่ว่า เราปลูกหมุนเวียนกันตลอดทั้งปีนะครับเป็นวัตถุดิบที่เอามาจากชุมชนในชุมชนจริงๆนะครับถึงจะเป็นเอกลักษณ์ของเปิ้นมีรสชาติจะบ่เหมือนที่อื่นนะครับ คือในแต่ก่อนเราประสบปัญหาตรงที่ว่า คนในชุมชนนี่ปลูกเยอะแต่ราคาตกต่ำนะครับเขาถูกปกล้าคนกลางพ้นราคาพ่องอย่างพ่องสมมติว่าวันเนี้ยคนซื้อถังร้อย พอดีวันผูกมาปกติเจ้าสวนถอนละพอถอนแล้วปุ๊บกับ วันนี้ซื้อมาได้ละถังร้อยเหลือถัง80ก็จะเป็นต้องขายนะครับราคามันจะขึ้นอยู่ที่ปกล้าคนกลางอันนี้ก็เลยก็ตั้งกลุ่มขึ้นมา เราไปรับซื้อของสมาชิกกลุ่มซึ่งมีสมาชิกกลุ่มอยู่ประมาณ 28 คนนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ได้มาแปรรูปนะครับเนาะในรูปของซื้อของสมาชิกกลุ่มมาก็คือรูปถังนะครับ ถัง 20 ลิตร ถังหนึ่งก็150 บาท พอเรามาแปรรูป ปุ๊บนะครับเนาะก็สร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้ ถังหนึ่งประมาณ 400 ถึง 450 บาท
เจ้าตัวนี้นะเจ้าเป็น AA เป็นนางสาวไทยนะนางคัดเกรดอย่างนี้ละเจ้าถ้าสนใจติดต่อจะมาแอลมาพอมาดูมาชิมได้นะเจ้า
บ้านชุมชนบ้านห้วยสิงห์เนี่ยมีความสามัคคีนะครับ สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนนะครับทำให้ชุมชนเรามีความอบอุ่นนะครับเนาะมีรายได้ที่ดีและช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
ปัจจัยแห่งความสำเร็จของการดำเนินงานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ นำไปสู่การเป็นต้นแบบการบริหารจัดการหนี้ ของบ้านห้วยสิงห์หมู่ที่ 1 ตำบลปง อำเภอปง จังหวัดพะเยา